ร้านนี้คือออกรายการตลาดสดสนามเป้า ในข้าวเขามี มะลิด้วยนะ
เป็นน้ำหอมๆใช่
ได้กลิ่นมะลิป่ะ อืม
เป็นน้ำหอมๆ ข้าวแช่ข้าวแช่
เหมือนว่าสมัยตอนเด็กๆแม่ก็เอาน้ำเอามะลิใส่ในน้ำนะ ให้เรากิน
อันนี้เป็นกะปิทอด
ไม่เห็นป่ะ
นี่กะปิทอด
จริงเหรอ เขากินทีเดียวเลยป่ะวะ กินแล้วมันสดชื่นว่ะ
อืม กินแล้วมันได้
มึงการมาเกาะเกร็ดเนี่ยมาอย่างเดียวไม่ได้เว้ยต้องพกตังค์ด้วย
ใช่เพราะว่าของทุกอย่างบนเกาะ
ของกินเยอะชิบหาย
เป็นของกินล้วนๆใช่
ของกินอย่างเดียวเลย เนี่ย
เอ้ยแต่ถามว่าเครื่องปั้นดินเผาราคาไม่แพงไม่แรง
ดินดีด้วยนะที่นี่
ซื้อได้ ใช่
บอกเขาหน้าให้พ่อมึงอะมาแบกเอาเองในโอ่ง
ดูพ่อกูดิไปจตุจักร
มันไม่ใช่เล็ก
ไปจตุจักรฝากซื้อ
ๆดีบอกให้มึงเอาหมาไปอีกตัว ชั่วโมงนี้นี่มันชั่วโมงนินทาพ่อกับแม่
มีเกริ่นลงท้ายมีเกริ่นลงท้ายว่าเออลองดูดูมาซิว่ามันแบบเปลี่ยนไปหมา
หมาเหรอ
อืมกูบอกว่าเอาหมาเก่าไป turn ได้ไหม <laughs> เราแลกหมาใหม่กลับมา
อันนี้คือ
คืออะไรอ่ะ ผักกาดหวานไหม ใช่ไหม
อะไรวะของเชฟโป๊เหรอ
ที่กินกับข้าวต้มแต่ว่ามันเป็นหวานหวานอ่ะ
ของเชฟโป๊
อันนี้เป็นหมูฝอย ข้าวแช่กลับบ้านได้ด้วย เดี๋ยวซื้อไปให้ปับปีมามีกินดีกว่า
ดีมาก
นางชอบมาก
ถ้วยเขาก็ดีอ่ะใส่ถ้วยน่ารักมากเลยใส่ถ้วยหยุ่มๆแบบ
กูเป็นลูกกตัญญูมากนะบางครั้งก็อกตัญญูบางครั้ง <laughs> เกือบจะดูดี
ทุกคนแหละทุกคนอ่ะบางครั้ง มีนินทงนินทาด้วย สดชื่นมากเลยอ่ะ วันนี้กินเยอะ สำหรับไอ้กั้งนะปกติมันไม่ค่อยกินเยอะ
ใช่
ปกติจะกินน้อยอยู่มาเราไม่มันกินเยอะเว้ย แต่ของกินแม่งน่ากินตั้งแต่ปากทางเข้ามา
อืมไม่รู้จะซื้ออะไรก่อนดีเลย
บ้าบอคอแตก แล้วแม่งเยอะเกินแล้วแม่งเรียงกันอะ
เข้ามาเออเออเลยนะ
<laughs> แล้วมันเรียงกันเว้ยจะไปทางไหนดีวะ หมั่นไส้อ่ะผู้หญิงกับผู้ชายก็มาให้อาหารปลา กูเลยไม่ไปถ่ายเขาหรอก น่ารักไปอีก จนแต่
ผู้ชายนี่ถือของตัวเก่งเลยผู้หญิงถืออาหารปลาอันเดียว โลกนี้ช่างยุติธรรมเหลือเกินดีนะที่เราเกิดมาเป็นผู้หญิง เป็นการลงท้ายที่สมบูรณ์แบบมาก
แต่ถ้าเกิดมันกลับกันนะเว้ยตอนที่เราจะมีแฟนอย่างเงี้ย มันให้เราถืออะมันไม่ถืออะ
ก็ยังไม่เคยเจอนะ ต้องถือเองอะ
สำหรับกูยังไม่เคยเจอผู้ชาย
แรง
น้ำเย็นมากน้ำดี
น้ำดีเพราะว่าอร่อย
กะปิทอด ชุบแป้งทอดเหรอ
อืม เขาเรียกกะปิหวาน
มันดีมากตอนแรกคิดว่าแก้วไอ้นี่ถ้วยพลาสติกถ้วยพลาสติกเออพลาสติกดีกว่า
มันเป็นเหมือนเซรามิกไหม แต่เขากินกันแค่นี้แหละอิ่มพอ
อิ่มได้ไงวะ
ไม่หมายถึงว่าข้าวแช่อะเขากินประมาณชุดแค่นี้แหละ
เพราะว่าน้ำมันก็เยอะด้วย ตะกี้เนี่ยเอาอีกแล้วนะเว้ย มึงอะ ทิ้งร้านไว้แล้วก็ไม่บอกป้าเขาด้วยนะ
ใคร
ก็ที่มาตรงเนี้ย สั่งข้าวแช่ไว้แล้วแล้วก็ไปเอาน้ำตามไป
กูรีบวิ่งไป
สุดยอดละ
กลัวมึง ตัดสินใจผิดพลาด
ไม่ได้บอกเจ้าของร้านด้วย
อืม
แล้วมานะป้าไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเลย
เขาก็ทำระวังรอไว้นะก็น่ารัก
เขารู้ป้าเชื่อมั่นในเราไง ว่าเราต้องกลับมาแน่นอน
แล้วก็กลับมา อันนี้อร่อยนี่ชอบเลย
จริงเหรอมันหวานหวานอ่ะ
อ้าวทำไมของมึงถ้วยไม่ลึกของกูถ้วยลึกเว้ย
อ๋อ
ของกูได้เยอะ
เขาดูตามขนาดตัวมั้ง
จริงเหรอป้า แล้วฝั่งนู้นมันคืออะไรวะท่าน้ำนนท์แน่นอนเลยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งบ้านกูแน่เลย
ป้าคะกลับบ้านชุดเท่าไหร่ป้าคะกลับบ้านชุดเท่าไหร่คะ
เดี๋ยว กลับมาใหม่